เอาแล้วก็กลายสวัสดีผู้ชมด้วยเลยที่วิธีเกมระบายใน map รัสเซียอินฟอปเปอร์เช่นเคยนะวันนี้เราก็ไม่ได้จะมาฟาร์มหรืออะไรแต่ว่าผมเล่นจนหมดเรียบร้อยแล้วผู้ชมนะซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรวันนี้เราจะมา หาฉากจบกันนะครับผู้ชมมาหาจากฉากจบจากเกมนี้กันนะผู้ชมนะซึ่งฉากจบจากเกมนี้หายังไงนะผู้ชมนะแค่เข้าโน้ตบุ๊กนะผู้ชมนะแล้วเลื่อนไปล่างสุดตรงนี้นะผู้ชมนะ อืมมันจะมีอะไรว่าสิ่งของที่ต้องใช้อะไรว่า temple หรือลูกบาศก์ในการซื้อนะผู้ชมนะซึ่งผมก็ได้มีไปที่เรียบร้อยแล้วผู้ชมนะผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเอาลูกบาศก์มันยังไงอ่ะอะสำหรับใครที่รู้แล้วก็เงียบปากมายึดไม่ไอ้เออสำหรับคนที่ยังไม่รู้ฟังผมไว้นะผู้ชมนะอืมอย่างแรกเลยผู้ชมต้องเตรียมเงินประมาณยี่สิบล้าน หรือไม่ก็สามสิบล้านนี่แหละนะผู้ชมนะซึ่ง ถ้าเตรียมเงินสามยี่สิบล้านสามสิบล้านไปเรียบร้อยคุณคุณต้องบูคุณต้องบูชา คุณต้องบูชารูปปั้นอันนี้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะผู้ชมนะซึ่ง แต่ละแต่ว่า ขั้นแรกมันจะอะไรวะนิดๆหน่อยๆมันใช้เงินน้อยนิดๆหน่อยๆแต่ว่าขั้นต่อไปแต่ว่าขั้นต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะใช้เงินมากขึ้นนะผู้ชมนะโอเคนะ ซึ่งผู้ชมนั้นเตรียมเงินเสร็จแล้วแล้วก็อะไรทำบูชาจนร้อยเปอร์เซ็นต์หมดแล้วนะผู้ชมนะซึ่งหลังจากที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เสร็จผู้ชมก็กดก็กดไปที่รูปปั้นนี้แหละผู้ชมนะแล้วก็ผู้ชมก็จะไปที่สวรรค์แห่งหนึ่งนะผู้ชมนะจะมีพระเจ้ามันจะมีมันจะมีพระเจ้าแห่ง Flopper อยู่นะผู้ชมนะเราก็คุยกับเขาไปนั่นแหละผู้ชมนะซึ่ง Flopper จะขอจะขอให้เอ่อให้เราไปนะให้เราไปหลังหลังเขาอ่ะมันจะมี obby หนึ่งนะผู้ชมมันจะมี obby หนึ่งให้ให้เราผ่านไปมันก็ไม่ยากหรอก obby นั้นเนี่ยผู้ชมนะเออหลังจากที่ผ่าน obby เสร็จเราก็จะได้อันนี้ temple มาแล้วก็กลับมาที่โลกมนุษย์นะผู้ชมนะอืมซึ่งการกลับมาที่โลกมนุษย์ไม่ใช่การ reset นะอย่า reset เด้อไม่งั้นลูกบาศก์หาย <laughs> ไม่ใช่การ reset นะผู้ชมนะเป็นการอะไรวะเป็นการเอ่อเอ่ออ๋อกลับกลับกลับที่เดิมที่ผู้ชมอะไรวะ spawn มาเมื่อกี้เออตรงนั้นแหละเออ ซึ่งผู้ชมก็ได้นั่นแหละผู้ชมก็ได้ temple มาแล้วผู้ชมก็อย่างต่อไปก็แค่ หาฉากจบในเกมนี้แต่ก่อนที่จะหาฉากจบผมขอแนะนำพระเจ้าองค์ใหม่ก่อนตอนนี้ Flopper ผมไม่ใช่แมวธรรมดาเรียบร้อยเป็นฟอเป็นอะไรว่าสิ่งมีชีวิตที่เทียบเท่าพระเจ้าได้แล้วผู้ชมนะมีมีมีชีวิตประมาณเก้าสิบเก้าชีวิตอะผู้ชมมีเก้าสิบเก้าชีวิตมึงบ้าเว้ยจ่ายเป็นโลกเลยหายเก้าสิบเก้าชีวิต แต่ว่าของอย่างอื่นนี่ผมผมขอไม่แนะนำนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปอันนี้ขอไปคลิปสั้นๆนะผู้ชมนะ อืมโอเคฉากจบแรกเออ orb orb ที่ลึกลับ orb orb ลึกลับโอเค โอเค ป้อง ว้าว orb ลึกลับเหมือนจะเป็น black hole นะผู้ชมเหมือนจะเป็น black hole What the fuck was that เฮ้ย ชิปหาอย่างเดียวผู้ชมชิปหาอย่างเดียว What the fuck was that? โอ้ มันจ้าซะเหลือเกิน ส่งนานๆตาไม่จะบอด น้ำตกเลโซนีน น้ำตกเลโซนีน What the fuck was that? น้ำตกเลโซนีนเฮ้ย เฮ้ย โลกที่เคยสดใสตอนนี้มันว่างเปล่าและแคบนักเหมือนใจเรา เฮ้ย อ้าวมันแห้งแล้งไปแล้วผู้ชมมันแห้งแล้งไปแล้วโอ้แค่สภาพอากาศ รอบตัวมันเปลี่ยนแปลงอยู่นะโอ้หวังมากไปหน่อยผู้ชมเฮ้ย จ้าเหลือเกิน ส่งนานๆตาไม่จะบอด ว้าว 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 โอเคฉากจบก็คงไม่มีอะไรมากหรอกนะผู้ชมนะก็นี่แหละคือฉากจบผู้ชมเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศรอบๆไปตลอดเวลาผู้ชมเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศรอบๆไปผู้ชมนะเป็นแบบนี้เรื่อยไปผู้ชมเป็นแบบนี้เรื่อยไปเป็นวงจรอุบาทนั่นแหละผู้ชมนะเออ โอเคนะผู้ชมนี่ก็น่าจะเป็นฉากจบแรกนะผู้ชมนะโอเคฉากจบต่อไปก็คือ ไอ้ว่าเครื่องกาลเวลาที่ไม่สิ้นสุดนะผู้ชมนะซึ่ง ผมขอบอกเลยการเก็บฉากจบใหม่มันก็ไม่ได้ยากเลยหรอกแต่ว่าเราต้องเริ่มไปที่ศูนย์ ใช่เราต้องเริ่มไปที่ศูนย์เราต้องลบ save เราผู้ชมเราต้องลบ save เราเฮ้ย จักรวาลนั้นกว้างใหญ่ไพศาลแล้วกูก็ตกไปแต่หนึ่งสวยสวย ซึ่งเราต้องโซเรา <laughs> ซึ่งเราต้องลบ save เราเพื่อหรือว่าเพื่อกลับไปเล่นใหม่นะผู้ชมนะเพราะเพราะอันนี้มัน save ให้เราอยู่แล้วผู้ชมนะเราก็ไม่สามารถเก็บฉากจบอื่นได้หรือเปล่าวะอ๋อฮะโอเคโอเคเฮ้ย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 เทมเปอร์อยู่โอเคนึกว่าจะต้องลบ save ใหม่แล้วนึกว่ากูจะต้องเสียเวลาแล้วอีกเฮ้ย <laughs> นึกว่ากูจะต้องเสียเวลาแล้วโอเคนะช่างมาเถอะนะมาดูฉากจบต่อไปกันเลยดีกว่านะผู้ชมนะฉากจบต่อไป Charming มันแปลว่าอะไรวะกูกูไม่ได้แปลกูแค่อ่าน มันคือมันแปลว่าอะไรแต่ก็ช่างมันเถอะนะผู้ชมฉากจบต่อไปไป นะมันมีมันมีห้องมันมีห้องน้ำนี้เพิ่มเติมเหรอ Open มันมีห้องน้ำนี้เพิ่มเติม ว้าวเหมือนจะเป็นห้องน้ำย้อนเวลาเนี่ยผู้ชมนะ เฮ้ยเฮ้ยกูปวดขี้ ขี้ขี้ขี้แล้วย้อนเวลาได้ผู้ชมห้องน้ำห้องน้ำสุดปิดขี้แล้วย้อนเวลาได้ มันจ่ายแล้วเนี่ยผู้ชมนะ ว้าว อดีต What the fuck was that ตัวเชี่ยมันนั่นน่ะ เฮ้ย flopper สมัยยุคหิน flopper สมัยยุคอดีตกาลเฮ้ย มันเอา temple เราไป เฮ้ย temple อุกา อุกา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  You give my temple กูกากว่านี้สัก <laughs> What stick มี basic stick ลบอะไรอยู่ดิ อ๋อ เราต้องหา เราต้องหาอะไรวะ เราต้องหาอันเนี้ยอะไรวะ ค้อนค้อนเนี่ยผู้ชมค้อนที่มันพวกมันถืออยู่เนี่ย เออ มันให้หาแล้วมันจะคืน temple ให้เราเหรอผู้ชมนะ โอ้ เจอแล้ว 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 เจอ stick มันแล้วยิบห้าเอ้ยเอ้ยเจอแล้ว เจอแล้ว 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 โอเค เจอ stick มันแล้ว เอ้า มันก็ไม่ใช่ stick แต่ว่าที่ที่ไว้ที่ไว้ที่มันถือนี่หว่า อ๋อ มันแค่ stick ธรรมดา อุกา stick อุกา stick ว้าว อุกา นี่เอาไป stick เมืองให้ไหม เอาลูกบาศก์กูมา อุกาบุกา เย่ได้ temple มาแล้วผู้ชมได้ temple กลับมาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าเราได้ temple กลับมาแล้ว แล้วก็ แล้วก็เอาอีกฉากจบหนึ่งได้นี่ผู้ชม เออ แล้วก็อีกฉากจบหนึ่งได้นี่ เอา โอ้ดูว่าเอาอีกฉากจบหนึ่งได้ โอ้ยไม่ได้แค่แค่เอาไว้กลับไปเฉย แค่เอากลับไปเฉยผู้ชม แค่เอากลับไปเฉย อดีตเอา อดีตอีกแล้ว กูยังอยู่ที่อดีตอีกแล้วชิบหายมึงเอาลูกบากูมาชิบหายอาถรรอะไรยมันบูบายเยียวยา บูบาบูบาอยู่ว่าสงครามโลกครั้งที่สองกูไม่สนเอาทุกเรื่องมา เอามา เอามา อ๋อมันคิดว่าเป็นอะไรวะเป็นอะไรวะระเบิดปรมาณูอะผู้ชมเป็นระเบิดปรมาณูครั้งยิ่งใหญ่ที่สามารถชนะสงครามนี้ได้ มันก็ใช่แหละผู้ชมนะ มันเป็นรูปบาศก์ของพระเจ้าเลยนะชิบหาย ทำลายล้างจักรวาลได้เลยผู้ชม ขมอแม่เร็วๆรีบๆคุยกันใช่ไหม กูอยากคุยกับสิ่งอะไรแบบนี้เว้ยอ่ะ ดิทำดิอับว่าว่าต้องทำอะไรอีกโอ้ยไปกลับไป เมื่อไหร่กูจะกลับเมื่อไหร่กูจะกลับปัจจุบันได้วะ เมื่อไหร่กูจะกลับปัจจุบันได้วะ นิรันดร์เฮ้ย เฮ้ย พระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าเถอะพระเจ้าโคโคเนียยัวเกนเออมึงมึงอีกแล้วเหรอ พระเย่ อ้าว ไอ้เฮกยูไอ้เฮกยูปุ๊บมึงไปเลยเหรอใช่ไหมโอเคกลับกลับไปกลับไปเอา เอา แล้วลูกบาศก์กูอะ ลูกบาศก์กูอะ โอ้ สถานที่ที่เป็นนิรันดร์ กูต้องติดอยู่ในนี้ตลอดกาลพูดคำว่าไอ้เฮกยูพระเจ้ากูขังไว้ตรงนี้เลย โอ้พระผู้เป็นเจ้าโปรดขอโปรดให้อภัยลูกด้วยลูกชายลูกช้างผิดไปแล้วโปรดให้อภัยลูกด้วยลูกช้างผิดไปแล้วลูกช้างจะไม่ทำอีกนี่อีกแล้วลูกช้างจะไม่ทำอีกนี้อีกแล้วโปรดโปรดให้อภัยข้าด้วยพาข้ากลับมาหน่อยพากูไปกลับมาหน่อยใช่ไหมโอเคครับก็สมควรเก็บไปแล้วก็มันก็ฉากจบแค่นี้แหละผู้ชมนะฉากจบลูกบาศก์อีกขั้นต่อไปก็มีแค่นี้แหละผู้ชมนะโอเคก็สมควรเก็บแล้วใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe บุญด้วยสวัสดี สวัสดีครับบ๊ายบายครับผู้ชมบ๊ายบาย